ลืมตัวเว้นแล้วนี่ ต้องกลับเกิดไปเห็นที่เฮาคิดอยู่เว้น นั่นแหละช่วงมันว่างมันขึ้นมาเองดอก ว่างปราศจากเจตนาในการจะรู้นั่นเห็นนี่ มันสิขึ้นมาเอง สามารถเฮ็ดไปจั่งซี้แหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ บาดนี้ ในขณะที่เห็นก็บ่ให้ไปใส่ความคิดพาอีกเด้ เหมือนกับเฮาเบิ่งละคร เบิ่งซื่อๆ แต่เฮาไปมีอารมณ์ร่วมปุ๊บ หาย
เราไปติดอารมณ์กับตรงนั้น
เฮาเบิ่งหนังอยู่นั่น เขาสิมาทำลายนางเอกพระเอกกันเนาะ โอ้ย มาแล้ว มาแล้วนี่ หาย เข้าใจบ่ล่ะ
ก็เนี่ยแหละครับ อารมณ์ตรงนี้เราวางนี่ครับ
นั่นแหล้ว นี่แหละจั่งว่าต้องฝึกเอาตัวนี้ ตัวนี้สิเฮ็ดจั่งใด บ่ได้เฮ็ดจั่งใด ต้องฝึกเอา ฝึกให้ชินอยู่กับการเห็นเฉยๆ ได้ยินเฉยๆ ได้กลิ่นเฉยๆ นี่กูก็เว้าอยู่เรื่อยๆ เห็นซื่อๆ บ่ได้ แต่สู้ๆ ซื่อๆ สู้หังเห็นหลาย แต่เห็นแล้วสู้ไปยุ่งยากกับมันเด้นะ
ครับ อันสิ่งที่ผมเคยเว้าให้หลวงพ่อฟัง
มันเกิดเองดอก
มัน ตอนนี้ผมเริ่มเห็นแล้วครับ อันที่ผมว่า ผมเหลียวเห็นน้ำจังซี่นะครับ มันก็ผมเริ่มเห็นภาพนั่นนะครับ น้ำมัน
นั่นแหละ
น้ำหมองที่เคยเห็นนะครับ
เฮาเรียกว่าจำภาพติดตาได้ซะก่อนทีแรก คือเฮาสิฝึกกสิณอันใดอันหนึ่ง เครื่องหมายที่เฮามองอยู่ ก็เห็นน้ำได้ ซื่อๆ ก็ปั๊บๆ ปิ๊บๆ ขึ้นมาเนี่ยก็ถิ่มๆ ไป บ่ต้องสนใจ บางทีมันก็ค่อยเข้มขึ้นมาเองดอก ต้องค่อยว่าง ค่อยเป็น ต้องว่าง อันใดอันหนึ่งแบบปรากฏภาพต่างๆ กันมาดอก มันมีอยู่สองอย่าง บางทีเกิดจากจิตในจิต อันเป็นเรียกว่าภาพจินตนาการ มันก็เหมือนจริงได้คือกัน อันคือพวกเกิดจากความคิดขึ้นเอาเอง บ่ได้เหมือนกับถ้าเกิดจากความคิดขึ้นเอาเอง มันสิมีอารมณ์ปนเด้ แต่สิ่งที่บ่มีอารมณ์ปน เห็นได้ยาว เห็นได้นาน ไว แต่เต็มเรื่องนะ